สวย
โอ้ เรามีล้างกว่า สวยสวยเรา
นี่
แตกแตกแตก
โอ้โห นึกว่า offlane เลย
คิดไม่ได้เลย
แตก สวย เอาซีเอาซีเอาซีทุกคน
สีอะไรของสีสีล่าง สีอะไรไปเกิดสีอะไรไปเกิด
สวย โอ้โห โอเคครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็เป็น RoV ซีซั่น19 แล้วนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซีซั่น10 18 นะครับ 18 นะ เกมนี้ก็เป็นเกมแรกนะครับที่ผมลงแรงนะครับทุกคน ก็เปิดฉากได้ Lauriel สวยๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีตัวไหนโกงบ้างนะครับทุกคนนะ แต่ผมก็เล่น Lauriel สไตล์ผมนี่แหละนะ ข้างบนมีบวกกันแล้วข้างบน เฮ้ย เมียฟังมันเทคีบกลางให้ป่าเลย นี่พุ่งใส่อย่างเดียวผมไม่สนใจนะเนี่ย มาผมก็ไปเติมบนแล้วนะทุกคน ก็ค่อยๆเล่นนะ Lauriel ถ้าไม่มีอันติเนี่ย โอ้โห โคตรกากบอกเลยโคตรกาก นะ โอ้โห เอาเรียนฝั่งมันก็เป็นลิโป้นะครับลิโป้อะลูปูลูปูนะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะ น่าจะเล่นบนแหละ เฮ้ยผมก็ไปเติมเพื่อนละ ว่าเลยว่าเลยเขาบอกว่าเลย ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เอ้ย เอ้ย มีคนปิงคนนึงอะทุกคน แตกซะ เฮ้ย สวยสวย เฮ้ย ป่ามันเน็ตปิงนะเมื่อกี้ สุดยอดไปเลย โอเค ลิกเตอร์ก็เอาคลิปกลางผมแล้วนะ ทำไมดูแหลกๆวะ โอ้โห สวย กลับละกลับละ โอ้โห เลือดโล มานาหมดด้วย
โอ้ยเหี้ยเน็ตจริงว่ะ
เอ้ยเน็ตปิง
เออไอ้นี่เน็ตล้วนๆเลย
มี <laughs> คนเน็ตปิงด้วย รู้สึกจะเป็นทุกคนนะ เพราะว่าต้นเกมผมก็เป็นเหมือนกันเน็ตปิง <laughs> โอเค
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขออนุญาต
ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
ไม่มันเยอะนะเว้ย
เป็นหวัดเป็นหวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามังกรเล็กรอเรา เฮ้ย สวยสวย เราจะแอคแท็กทันหรือเปล่าวะ
ไม่ได้หมดเลย
เฮ้ย สวยวะ
แตก
ไม่ต้องถึงเลยเนี่ย ไม่ต้องถึงมือเลย
ได้นะได้นะถ้ามันบอกว่ารับขวดไปแล้วอ่ะก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมรอเคลียร์กลางก่อนดีกว่า ค่อยไป
ปาโดเวท
เฮ้ย
เอ้ยเอาทำไมดูไม่ได้วะ มันอยู่ในพุ่มอะ
I will purge the wicked.
อะไรวะฟ้าวะสวย สวย
สวยสวย
แหม ไอ้เหี้ย มันจะดึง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 
แม่ทำห้าแครี่มันเนี่ย
ดึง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  ดักครับป้อม
<laughs> ตอนนี้ฝั่งผมก็มีคนพูดด้วยนะ
มาไปแล้วมา
จ้าจริงๆ
เจอกันให้หน่อยดิอารัมอารัมอารัม เกียร์มากัน ไม่นะฮายา
โอ้ยลิกเตอร์ก็โดนกดนะตอนเนี้ย
ตัวมึงอะ ให้มันกัน damage ใช่ไหม แต่ที่อมตะใช่ไหม
โอ้โห เกือบแตกครับ โดนยิง โดนป้อมปืนใหญ่ยิง
กัน damage 50%
นะ
Be redeemed.
โอ้ แต่ไปล้างดีกว่านะจริงๆ สวยสวยสวยรู้แล้วรัว
นี
ซาเทลี่
่ โอ้โห
เป็นหลังก็เลยนะครับ
ควอดคิวเปล่าครับนี่ทุกคน เมื่อกี้ผมเงียบเลยเมื่อกี้
เอาถ้าเขาไม่จำเป็นต้องมีหน้าที่ ขึ้นมาขึ้นมา
มีตัดเลือดแล้ว มีตัดเลือดแล้ว มีตัดเลือดแล้ว
เออ
เออแหลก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  เหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหายละ
โอ้โห
ไม่ตายนั่นน่ะ
โอ้โห
เด็ดจริงเนาะ
เวทเก่งจังเลยฝั่งมันเนี่ย
I will purge the wicked.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางเกมนะทุกคน
เอาไม่เอาเด้อ เราโดน แตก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 
โอ้โห เกือบแตก ผมนี่เกือบแตก
ไหนวะเราเลี้ยวตายแล้วเหรอ โอ้
ออกเป็นทอยแล้ว โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว
All shall be redeemed.
นี่ที่เป็นไงล่ะสเต็ปการหลบไอ้เหี้ยมึงเห็นภาพไม่ใช่
เฮ้ย ออกนี้ก่อนดีกว่าค่อยออกทอย
แล้วแต่กู ฮะ
เป็นอะไรวะ อาร์ติกอฟอ่ะ
ได้ รู้ได้ไงวะ
Embrace heaven, embrace victory.
อ่ะป้อมดิป้อมดิป้อมดิป้อม อ้าว ไปครับ
สวยสวยสวย นี่ไม่กล้ากลับเรียนอ่ะกูโดนดัก โอ้โห รีแรงใหม่ๆยิ่งเดือดด้วยดิ
เอ๋ย
อาลัมกับลิปโป้เป็นอะไรกันเนี่ย
Great.
นึกว่าออฟเลนเลย
คิวไม่ได้เลย
แตกสวย
ได้ยินเสียงอารามจับได้เมื่อกี้
เฮ้ย สวยว่ะ
สวย อารามสู้ได้จริงๆถ้าไม่โดนดึง
เอ้ย
แค่ต้องกดล้างเออ
โอ้โห ลนเลยเมื่อกี้ผมลนเลย
ไปให้คนเข้าป้อม
โอเค สู้ได้แล้วฝั่งเรา
โอ้ยเหี้ยโดนป้อมก่อน
มันไม่เกิดแล้ว แต่ว่าโอ้มันเล่นเก่งนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แต่ว่าของมันไม่เกิดนะ โอ้โห
อ๋อ
โคตรดี
แพ้กำเริบแพ้กำเริบ ตุ่ม ตุ่ม
Heaven
อีก 500 เอง
guides my hand.
เพื่อนๆ คลิปตัวนี้
ได้รู้ ประมาณ10 เกม
เอาได้เหรอ ได้นะ แล้วแต่
All shall be redeemed.
ไม่ไหวอะไรว่ากดตามง่ายกว่ากดท่าเยอะเลย
เคออกเป็นอาโกนี่เอ๊ะทอยเป็นทอยโอ้พูดผิด
ถ้าไปเจอของก็เล่นลำบากอีกอะ
เออ สวยสวย อันตีอีก8วิ ผมพูดคนเดียวนะเนี่ย
ไปดิ
<laughs> ระวังโดนดึงก็พอ
ไว้ใจไว้ใจไว้ใจไม่เก่งไม่เก่ง
I will purge the wicked.
ได้ ตุ่ม รถไฟไว้ไวนะ เดี๋ยวขอตีผมก่อน ล่างอะเฮ้ย อะไรวะตาคิว
Embrace heaven, embrace victory.
เอาดีเอาซีเอาซีทุกคน
ได้ของสีอะไรของสีสีล่างอะ สีไม่ได้ไปเติมสีไม่ได้ไปเติม
สวย โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน
ไม่น่าเนี่ยทีเดียวทีเดียวได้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  เอาเรียกไม่มีคิวแล้วเพื่อน เดี๋ยวรับให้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  โอ้ยคนดีของสังคมไปเฮีย
จบได้ปะเนี่ย
จบเลยนะ
สวย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Lauriel ซีซั่น18 ก็บ๊ายบายครับผม
Mercy's only for the deserving.